ปปส.เปิดประชุมศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคม ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จับมือกันทุกภาคส่วน มุ่งสู่สังคมปลอดภัยจากยาเสพติด พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคม ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร่วมกับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนคณะกรรมาธิการทหาร และนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมสังเกตการการประชุมในครั้งนี้ โดยเลขาธิการปปส.มีข้อเสนอดังนี้ในการเพิ่มตัวชี้วัดในการขยายผลจากการจับกุมในคดีความผิดร้ายแรงที่เกี่ยวกับยาเสพติด สู่คดีการสมคบสนับสนุนช่วยเหลือข้อหาสมคบและสนับสนุนเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการในการสืบสวนขยายผลในคดีต่อไปเร่งรัดการติดตามดำเนินการทำลายเครือข่าย call center ปัญหาผู้เสพผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบางควรมีการดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณด้านการขับเคลื่อนงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆมีการดำเนินการโครงการดำเนินการตำบลยั่งยืนเน้นย้ำการนำเข้าสู่ข้อมูลกำลังพลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคืบหน้าในการจัดซื้อชุดทดสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะ ขณะที่ทางด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนคณะกรรมาธิการทหารกล่าวขอบคุณและชื่นชมการทำงานของปปส.และหน่วยงานภาคีที่ร่วมกันดำเนินการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเต็มที่โดยในฐานะซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมสนับสนุนการดำเนินการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน